สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอกบุญแชนแนล วันนี้แอดมินจะมาเล่าเกี่ยวกับเรื่อง อยากเฮงต้องฟัง อานิสงส์ของการปิดทองพระด้วยทองคำแท้ โดยหลวงพ่อฤาษีลิงดำค่ะ หลวงพ่อฤาษีลิงดำ วัดท่าซุง จังหวัดอุทัยธานี ได้ตอบปัญหาธรรมะญาติโยม เกี่ยวกับอานิสงส์การปิดทองคำแท้ไว้ดังนี้ ผู้ถาม กราบเท้านมัสการหลวงพ่อที่เคารพอย่างสูง อานิสงส์ที่ลูกไม่ได้บริจาค แต่ปิดด้วยกำลังศรัทธาสองอย่างนี้ จะมีอานิสงส์มากน้อยประการใด ตายแล้วจะไปอยู่ที่ไหนเจ้าคะ หลวงพ่อฤาษีลิงดำ ก็เอาอย่างนี้ก็แล้วกัน การปิดทองพระ ดูตัวอย่างจากเมนทกะเศรษฐีที่ใช้แผ่นทองคำเปลว แผ่นเดียว ไปปิดใต้ถุนส้วม ตั้งใจบูชาพระรัตนตรัย ตายจากชาตินั้น เมียได้เป็นนางฟ้า ผัวได้เป็นเทวดา ลงมาอีกทีเป็นเศรษฐี ทีนี้ให้ทานต่อ ตายไปเป็นเทวดา เป็นนางฟ้าใหม่ ลงมาอีกทีก็เป็นมหาเศรษฐีใหญ่ พอเข้าท้องแม่กลางคืน เช้าขึ้นมา พ่อมาล้างหน้า เห็นหน่อไม้ทั้งหมดรอบบ้าน เป็นทองคำหมด ถ้าคนอื่นหยิบ ดึงก็ไม่ขึ้น เขาต้องการหน่อไม้ก็จะได้หน่อไม้นั้น ต่อมาวันคลอด มีแพะทองคำตัวเท่าช้างสารหลายร้อยตัว ยืนอยู่รอบบ้าน อ้าปากมีสายไหมหย่อนลงมา ถ้าต้องการเงิน ดึงเงินไหล ต้องการทอง ดึงทองไหล ต้องการผ้า ดึงผ้าไหล ฉะนั้นเมนทกะเศรษฐีจึงเป็นเศรษฐีรวยมหาศาล เป็นปู่นางวิสาขา ฉะนั้นสุดแล้วแต่จะอธิษฐานนะ ถ้าหวังนิพพานก็ได้เร็ว เป็นพุทธบูชา ผู้ถาม นี่ขนาดแค่หลุมส้วมนะ หลวงพ่อฤาษีลิงดำ และแผ่นทองคำแผ่นเดียว ตั้งใจบูชาพระรัตนตรัย นี่เราปิดพระพุทธรูป พระอรหันต์เห็นชัด จิตใจมั่นคงกว่า คุณผู้ฟังคะ คงเคยได้ยินคำว่า ปิดทองหลังพระ และทราบถึงความหมายของสำนวนนี้เป็นอย่างดี ใช่ไหมคะว่า คือการทำความดี โดยไม่ได้หวังจะให้ใครมารับรู้ และไม่ได้หวังผลตอบแทนนั่นเอง สำนวนนี้มักทำให้คนจำนวนมากเมื่อไปไหว้พระทำบุญเลือกที่จะปิดทองพระพุทธรูปเฉพาะบริเวณด้านหลังเท่านั้น แต่น้อยคนนักที่จะรู้ว่าเราสามารถปิดทองที่บริเวณอื่นๆของพระพุทธรูปได้เช่นกัน ซึ่งแต่ละจุดก็จะมีความหมายและให้อานิสงส์ผลบุญที่แตกต่างกันออกไป ดังนั้นเรามาฟังกันดีกว่าค่ะว่าการปิดทององค์พระในแต่ละจุดนั้นจะให้อานิสงส์ด้านใดบ้าง จุดที่ 1 ปิดทองที่พระเศียรหรือศีรษะ มีความเชื่อว่าการปิดทองบริเวณศีรษะของพระพุทธรูปจะทำให้ความจำดี มีสติปัญญาเป็นเลิศ ฉลาดหลักแหลม หัวไว เรียนเก่ง สามารถคิดและวิเคราะห์สิ่งต่างๆได้เป็นอย่างดี และหากมีปัญหาหรืออุปสรรคอะไรก็จะสามารถฝ่าฟันและแก้ปัญหานั้นได้เสมอ แม้ในยามคับขันค่ะ จุดที่ 2 ปิดทองที่พระพักตร์หรือใบหน้า การปิดทองบริเวณใบหน้าของพระพุทธรูปจะทำให้คุณประสบความสำเร็จในชีวิต มีความเจริญก้าวหน้า ในหน้าที่การงาน ไร้ซึ่งอุปสรรคใดๆมาขัดขวาง ทุกสิ่งทุกอย่าง ราบเรียบ ราบรื่น ไม่ติดขัด ไม่มีสะดุดค่ะ จุดที่ 3 ปิดที่พระหัตถ์หรือมือ การปิดทองบริเวณพระหัตถ์หรือมือของพระพุทธรูป มีความเชื่อกันว่าจะทำให้มีอำนาจ มีบารมี เป็นที่น่าเคารพยกย่องของผู้ที่พบเห็น รวมทั้งใครเห็นก็ต่างพากันเกรงขามค่ะ จุดที่ 4 ปิดทองพระอุระ หรือหน้าอก มีความเชื่อกันว่าการปิดทองพระพุทธรูปบริเวณหน้าอก จะทำให้เป็นคนที่ถูกอกถูกใจ และเป็นที่รักใคร่ของคนรอบข้าง ใครเห็นก็เอ็นดู ไม่ว่าจะไปที่ไหน ก็จะมีความโดดเด่น และมีเสน่ห์มากกว่าคนอื่นเสมอค่ะ จุดที่ 5 ปิดทองที่พระอุทรหรือท้อง มาถึงจุดนี้ทีเด็ดกันค่ะ การปิดทองพระพุทธรูปบริเวณท้อง เชื่อว่าหลายๆคนอาจจะทราบกันบ้างแล้ว ว่าจะช่วยให้มีความร่ำรวย มั่งมี อุดมสมบูรณ์ มีกินมีใช้ไปตลอดทั้งชาติ อีกทั้งยังทำให้มีโชคลาภ ทรัพย์สินเงินทอง ไหลมาเทมาอีกด้วยนะคะ จุดที่ 6 ปิดทองที่พระนาภีหรือสะดือ การปิดทองพระบริเวณสะดือก็คล้ายกับบริเวณท้องค่ะ ที่เน้นเรื่องความร่ำรวย มั่งคั่งมั่งมี แต่บริเวณสะดือจะพิเศษมากกว่าก็คือ จะทำให้มีคนคอยอุปถัมภ์ค้ำจุนอยู่เสมอ และได้รับการเลี้ยงดูปูเสื่ออย่างดี แม้ในยามที่มีปัญหาอุปสรรคใดๆก็ตาม ก็จะมีคนยื่นมือเข้ามาช่วย มีคนส่งเสริม เพื่อไม่ให้เราเผชิญกับความยากลำบาก หรืออดอยากนั่นเองค่ะ จุดที่ 7 ปิดทองที่พระบาท หรือเท้า มีความเชื่อกันว่าการปิดทองพระพุทธรูป บริเวณเท้า หรือพระบาท จะช่วยให้ชีวิตพบเจอแต่ความราบรื่น ความสมบูรณ์ เพียบพร้อม ไม่ว่าจะเรื่องบริวาร บ้านช่องที่อยู่อาศัย หรือแม้แต่การเดินทาง รวมถึงยวดยานพาหนะต่างๆ ไม่ว่าคุณคิดจะไปที่ใด ก็จะได้ไปตามที่ปรารถนานั่นเองค่ะ จุดที่ 8 ปิดทองบริเวณหลังองค์พระพุทธรูป หรือด้านหลัง เพราะข้างหลังเป็นส่วนที่คนมักจะมองไม่เห็น และไม่ค่อยให้ความสำคัญกันนัก ดังนั้นการปิดทองบริเวณด้านหลังของพระพุทธรูปจึงมีความสำคัญ ซึ่งก็เปรียบได้กับการช่วยเติมเต็มสิ่งที่ยังไม่สมบูรณ์นั่นเองค่ะ และยังมีความเชื่อกันด้วยว่าการปิดทองหลังพระนั้นจะช่วยให้มีผิวพรรณดี มีความผ่องใส และมีสง่าราศีค่ะ จุดที่ 9 ปิดทองบริเวณฐานรองพระองค์ อาจเปรียบการปิดทองบริเวณฐานรองของพระพุทธรูปได้กับประโยคที่ว่า หากเรามีรากฐานที่มั่นคงแข็งแรง แข็งแกร่ง ก็จะทำให้เราเติบโตขึ้นไปได้อย่างมีประสิทธิภาพ เนื่องจากการปิดทององค์พระในจุดนี้จะช่วยให้เรามีชีวิตที่มั่นคง แข็งแรง แข็งแกร่ง ยากที่จะโค่นล้มค่ะ ไม่ว่าจะเรื่องการงาน การเงิน ความรัก หรือแม้แต่การดำเนินชีวิตประจำวันก็ตามนะคะ คุณผู้ฟังคะ อย่างไรก็ตาม อย่าลืมอธิษฐานเวลาปิดทององค์พระกันด้วยนะคะ ให้อธิษฐานว่า ด้วยอานิสงส์แห่งการปิดทองนี้ ขอให้ข้าพเจ้าได้เติมเต็มสิ่งดีๆ ที่ยังไม่เต็มให้สมบูรณ์ค่ะ และหากว่าการปิดทองพระพุทธรูปจนเต็มองค์แล้ว ก็สามารถปิดทองทับของคนอื่นลงไปได้ แล้วให้ตั้งจิตอธิษฐานว่า การใดๆที่เป็นสิ่งสวยงามที่สมบูรณ์แล้ว ขอให้ข้าพเจ้าได้ทำให้สมบูรณ์ยิ่งยิ่งขึ้นไป อีกด้วยเถิด สาธุ ความเชื่อและความศรัทธาเป็นสิทธิส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยค่ะ นี่ก็คือสาระน่ารู้ที่ช่องบอกบุญแชนแนลได้นำมามอบให้กับทุกท่านในวันนี้ แอดมินหวังว่าข้อมูลเหล่านี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านไม่มากก็น้อย ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ หากคุณผู้ฟังชื่นชอบเนื้อหาสาระเกี่ยวกับต้นไม้มงคล ความเชื่อและสุขภาพ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านร่ำรวยสุขภาพ มีความสุขทุกๆท่าน ขอบคุณและสวัสดีค่ะ